สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
ตอนนี้คนดูไลฟ์ประมาณ
500คนได้ไลฟ์สดเรา
อุ้ยเริ่ม400,000แล้วนะตอนนี้
ขึ้นยอดขึ้นไวโอ้ยขอโทษค่ะยอดขึ้นไวมากอะไรเม้นอะไรอะอะไรอะ
อุ้ยโอ้โห อ๋อ อะไรวะน่ะอร่อยเกินร้อยให้น้อยสมชื่ออะไรคะพูดดีๆนะ
เออ อะไรค่ะพูดดีๆนะ
เออ
ร้านนี้ให้มากนะจะบอกให้อะไรอะ
เออสั่งอะไรพิมพ์มาเลยนะ
เอออยากกินอะไรคะ
ตอนนี้ลูกค้าเราเยอะมากเลยนะคะ
ถูกมาสนับสนุนเราได้นะคะที่ศิลปากร
ซิง
เอออร่อยมากอะไรอร่อยให้หกสกปรกให้สิอะไรอะไร
เคยฟังเพลงนั้นปะเพลงไหนเพลงไหน เดี๋ยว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 อะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
เนี่ยอันนี้คอมเมนต์อะไรวะ
อะไรอะ
แม่ค้าเสียงดีมากค่ะพยายามฟังให้พออยู่อะไรวะ
อะไรคนเราต้องใช้ความพยายามอะฮะร้องเพลงอะฮะมันไม่ใช่เรื่องแล้วไหม
เออ อ๋อ ไอ ปังมากค่ะ
เออปังปังค่ะปัง
ปังไปว่าอะไรวะ
สรุปปังมั้งไม่รู้
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
กินโค้ก3 ขีดจองพงหลีดได้เลยอะไรวะทำไมมีแต่อะไรแบบนี้
อะไร อะไรเนี่ยมันเครื่องปั่นเนี่ยปั่นค่ะทุกคน
จริงครับไม่มีใครสั่งเลยนะตอนนี้อุ้ยมีร้านเราคนเยอะจะตาย
เราคนเราเยอะเนี่ยลูกค้านั่งรออยู่โอ้โห อะไรเนี่ย กินหนึ่งคำสวยไปทำ7 คืนอะไร ไม่ใช่เรื่องปะ
เคยลองกินยังครับเจ๊พูดดีๆนะ
พูดดีๆหน่อยเข้าใจไหมฟ้องได้นะ
จริง
มาเม้นแบบนี้เสียหายนะ
เออจริงเรา
อะไรอะ
ดื่มน้ำ ทั้งมหาสมุทรยังไม่หยุดติดคออะไรเคยกินหรือยังเคยกินหรือเปล่าเคยกินหรือเปล่า
ขายน้ำค่ะขายน้ำจะติดคอได้ยังไงเดี๋ยวระวังนะส้นตีนติด
คุณไปได้นะคะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะอะไรห้องมาห้องจริงค่ะแบบเลิศโซสเลิศมาก
จริงถูกต้องนะคะโซะมากโซะโซะ
เออ
โซะโซะแม่ค้า โอ้โหแม่ค้าเล็บแกรมมาก
อะไรอ่ะ วิแต่ว่ายังไม่ทำเลยเพิ่มนะเออ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อะไรอ่ะ
แม่ค้าบอกเขาบอกว่าคนเม้นอะไรแม่ค้าเม็ดเยอะมากไม่ขายสักทีอะไรเม็ดเยอะอะไร
เวี่ยง เม็ดถ้าเม็ดเยอะค่ะขายชาไข่มุกแล้วค่ะนี่ขายน้ำปั่นค่ะ
เขา ขายจนแบบว่ามันหมดแล้วของมันหมดแล้วไง
เออ อะไรอ่ะชีเหวี่ยงเหวี่ยงอะไรฮะ
ไม่อย่างอะไร
มันใช่เหวี่ยงไหมมัน จะเหวี่ยงอะไรพูดตาอย่างนี้ส้นตีนชี้หมา
อุ้ยอุ้ย เอาไอคนนี้ใครวะ
ไอคนนี้โดนแน่
แคปไปหน่อยนะคะทุกคน
มาว่าคนอื่นแบบนี้นะคะต้องโดนแน่ๆเอาเลย
อุ้ย เออ
ทำตัวแบบนี้ พ่อแม่ไม่สั่งสอน
อะไรแม่ค้าเม็ดเยอะมากไม่ขายสักทีอะไรเม็ดเยอะอะไร
เหวี่ยง เม็ดถ้าเม็ดเยอะค่ะขายชาไข่มุกแล้วค่ะนี่ขายน้ำปั่นค่ะ
เขา ขายจนแบบว่ามันหมดแล้วของมันหมดแล้วไง
เออ อะไรอ่ะชีเหวี่ยงเหวี่ยงอะไรฮะ
ไม่อย่างอะไร
มันใช่เหวี่ยงไหมมัน จะเหวี่ยงอะไรพูดตาอย่างนี้ส้นตีนชี้หมา
อุ้ยอุ้ย เอาไอคนนี้ใครวะ
ไอคนนี้โดนแน่
แคปไปหน่อยนะคะทุกคน
มาว่าคนอื่นแบบนี้นะคะต้องโดนแน่ๆเอาเลย
อุ้ย เออ
ทำตัวแบบนี้ พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ต้องจัดการแล้วเจ๊
ต้องจัดการเออเจอแน่
ทุกคนทุกคนเห็นดราม่าร้านน้ำชื่อดังย่านนครปฐมกันยัง คือเราอะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอกับร้านนี้มาเว้ย คือตอนนั้นอะเราอะไปซื้อน้ำมาที่ร้านอะคือแม่ค้าแก ไลฟ์เสียงดังมาก แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า เวลาที่ร้านเนี่ยไลฟ์แบบเจ๊แกแบบ พูดคำหยาบแล้วก็วีนเก่งมากอะแล้วคือมันก็เสียงดังอะแต่เวลาที่ลูกค้ามากินอะเขาก็แบบ มันก็รบกวนลูกค้านิดนึงใช่ไหมแล้วพอมีลูกค้าที่เขาแบบ ขอให้แม่ค้าเบาเสียงลงนิดนึงอะแม่ค้าก็วีนแล้วก็แบบ แล้วตอนที่สั่งอะคือเขาเหมือนไม่ค่อยอยากจะขายคือก็อยากขายแต่ก็แบบ เหมือนอยากจะรีบๆทำให้เสร็จแล้วก็ไปไลฟ์อะ คือ เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมากทุกคนรอบตัวเราก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเออก็เจอมาเหมือนกันอะ คือเราอะออกมาพูดอะเราไม่ได้อยากจะโจมตีร้านเลยนะแต่เราแค่อยากจะให้ร้านอะปรับปรุงเรื่องการบริการให้มันดีกว่านี้
ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับสิ่งที่เราได้ทำลงไป คือมันเป็นสิ่งที่เรา รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆค่ะ
ใช่ บางทีคำทุกคนที่ใช้มันมีความหมายมันดิ้นได้ค่ะ
ใช่เราก็อาจจะเข้าใจกันคนละความหมาย เนาะเราก็อาจจะ
ใช่ ก็เราต้องขอโทษจริงๆ
ใช่ เราก็คงจะ ต้องเข้าใจศัพท์ของวัยรุ่นยุคนี้ให้มากกว่านี้ค่ะ
วัยรุ่นให้มากขึ้น แล้วก็เราจะนำไปแก้ไขและปรับปรุงค่ะ
ค่ะ
เราต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราได้ทำลงไปน้ำทุกแก้วที่เราได้ทำทุกออเดอร์ที่สั่งของเรา เราตั้งใจทำจริง ๆ ค่ะ เราตั้งใจให้ทุกคนได้
ได้ให้ทานของที่ดีที่สุดนะคะจากทางร้านเราเราก็ต้อง
สิ่งที่ ใช่ อืม
ขอโทษอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษผู้เสียหายทุกคนด้วยนะคะ
จากประเด็นที่ดราม่าที่เกิดขึ้นกับร้านน้ำชื่อดังย่านนครปฐมคลิปนี้เราเลยจะมาให้ความรู้ความหมายเกี่ยวกับคำศัพท์แสลง Gen Z และการใช้ที่เหมาะสมกับบริบทนั้นคำที่หนึ่ง she serve แปลว่าทำดีมาก เลิศมาก ใช้ยังไง ไปดู
มึงดูโมเมนต์นี้ดิชีเสิร์ฟมากคุณนะ ชีเสิร์ฟมากคุณนะแบบโอ๊ย นี่ละนี่ละนี่ละ
แต่พูด คำที่สองนะครับ ตึงมาก แปลว่า เก่งมากโคตรเก่ง
โอ้โหโคตรตึง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคำศัพท์ใหม่ๆ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคำศัพท์ใหม่ๆ ติดตามตรงนี้เลยครับ ไปกันต่อ ครับมาต่อกันที่ EP 2นะครับคำที่ผมจะมาพูดในวันนี้คือคำว่าน้อยอ่ะกับ shot feel นะฮะ น้อยอ่ะนะครับ แปลว่า แสดงความไม่โอเคในบางอย่าง ส่วน shot feel แปลว่าการขัดอารมณ์ให้ชะงักครับ ใช้ยังไงก็ไปดูกันครับ
ไม่อ่ะ ไม่มีแฟน สมน้ำหน้าไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีเหรอ
นี่แหละครับ shot feel คำต่อไปนะครับทำถึงแต่ว่าทำได้ดีนะครับ ใช้ยังไง ก็เดินไปดูตรงนู้นครับ
มึงเมื่อวานร้านข้าวอ่ะทำถึงมากแบบอื้อหืออร่อยแบบทำถึง
ร้านไหนวะ
เนี่ยร้านเนี้ยมึงแบบทำถึงจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับดราม่าที่เกี่ยวกับร้านน้ำชื่อดังย่านนครปฐมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะ โดยที่ในเหตุการณ์เนี้ยค่ะ ทางร้านน้ำนะคะ ได้ไลฟ์สดผ่านในตอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางร้านน้ำนะคะได้หลุดพูดคำหยาบค่ะเช่นคำว่าส้นตีนหรือคำว่าทำแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะ ซึ่งคำพูดเนี้ยนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะหรืออาจจะแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่พอใจกับคำพูดนี้นะคะ
จนอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นหรือว่าลามไปถึงการละลานทางไซเบอร์ได้เลยนะคะ ในเหตุการณ์นี้หรือว่าอาจจะถึงแบบใหญ่โตแบบถึงขั้นฟ้องร้องกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็เลยอยากมาให้ความรู้ การรับมือการละลานทางไซเบอร์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยการรับมือการละลานทางไซเบอร์นะคะหนึ่งเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะเราอะอย่าตอบสนอง ความกลั่นแกล้งนั้นนะคะไม่ว่าข้อความนั้นน่ะจะรุนแรงต่อจิตใจเราขนาดไหนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงได้ค่ะสองเนี่ยนะคะเราไม่ควรที่จะไปแก้แค้นใน ด้วยวิธีเดียวกันค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เรา มีความผิดแล้วก็ตกเป็นจำเลยสังคมได้ค่ะ
3นะคะ เก็บหลักฐานบันทึกภาพและข้อความที่ถูกทำร้ายค่ะ เพื่อรายงานต่อผู้ปกครองหรือว่าผู้บังคับใช้กฎหมายค่ะ 4นะคะ กดรายงานความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับโซเชียลมีเดียแบบต้นทางค่ะ 5นะคะ ตัดช่องทางการติดต่อโดนแบนลบหรือว่า โดยแบน ไม่ใช่โดนแบน
พูดห้าใหม่ดิ
5นะคะ ตัดช่องทางการติดต่อโดยลบหรือว่าแบนและบล็อกนะคะ การเชื่อมต่อกับคนที่มาละลานค่ะ พร้อมระมัดระวังการติดต่อกับคนกลุ่มนี้ในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทั้งหมด5ข้อที่เราพูดมาในคลิปนี้นะคะเป็นวิธีการรับมือการละลานทางไซเบอร์ค่ะแต่ทางที่ดีนะคะพวกเราก็อยากให้ทุกคนใช้คำศัพท์ ให้เหมาะสมกับบริบทต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ เราก็มีความรู้เกี่ยวกับการรับมือการละลานทางไซเบอร์มาเพียงเท่านี้ค่ะ
แต่ว่าคลิปหน้านะคะ เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดใจกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย